เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบมาสคาร่าคิ้ว 2 ตัวที่ชอบนะคะ ของเคทแล้วก็ของ Gentle Color นะคะ ของเคทบิ๊กใช้เป็นสี BR2 นะคะ แล้วก็ Gentle Color เป็นสีเบอร์ 01 มาเริ่มที่เคทก่อน Original OG มาสคาร่าปัดขนคิ้วนะ ตัวเนี้ยของเคทนะเท่าที่บิ๊กลองใช้มาบิ๊กรู้สึกว่า feeling ของเขาอ่ะจะเป็นมาสคาร่าที่เน้นเคลือบเน้นเปลี่ยนสีของขนคิ้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งเขามีสีของมาสคาร่าคือเยอะมาก และแปรงที่เขาดีไซน์ออกมา มันทำให้การปัดคิ้วของเราอ่ะ มันเคลือบขนคิ้วได้แบบเนี่ยเห็นปะทุกอณูเหมือนเราสีคิ้วนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะ สีที่ได้ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนของ Gentle Color นะคะ ตัวเนี้ยก็เคลือบขนคิ้วได้ดี แต่ว่าจุดดีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เขาสามารถแบบเรียงแล้วก็เซตขนคิ้วให้เป็นเส้นได้ดีกว่าของเคทนะคะ ของเคทน่ะเขาจะเน้นคิ้วละมุนละมุนฟูฟูสวยๆ เป็นธรรมะนะ แต่ว่าของ Gentle Color อ่ะจะเห็นว่าขนคิ้วเขาจะมีการเรียงตั้งที่แบบดีกว่า เลิศกว่า จึ้งกว่านะ คือแบบคิ้วสะดุ้งกว่าของเคท ของเคทจะเป็นเน้นแบบ soft ใสเนียนนีอันนี้ก็คือสะดุ้งคิ้วตั้งเลย ส่วนตัวคือชอบทั้งคู่นะคะ ในวันไหนที่อยากให้หน้าดู fierce ดูลุคโมเดลก็จะใช้ของ Gentle Color มันจะทำให้คิ้วเราดูตั้งดูแบบเป็นสาวโฉบเฉี่ยวมั่นใจ ส่วนวันไหนอยากได้ลุคที่ดูเป็นสาวละมุนสวยใสก็ใช้ของเคทเพราะว่าเนี่ยเห็นปะคิ้วดูละมุนดีมาก ใครชอบตัวไหน ใครชอบแบบไหนก็ไปตามๆกันได้นะคะ เดี๋ยวบิ๊กปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ